พี่ๆ เอฟ ซี ถามกันมาเยอะเลยนะคะ ว่าเปิดจองหอมรอบธันวาวันไหน เปิดจองหลังจัดส่งรอบพฤศจิกายนเสร็จนะคะทำงานน้องก็จะทำงานทีละขั้นตอนค่ะทำงานตรงนี้ให้เสร็จก่อนแล้วค่อยทำงานรอบถัดไป พรุ่งนี้ก็จะได้เวลาจัดส่งหอมรอบพฤศจิกายนแล้วนะคะ แวะมาซื้อกล่องพัสดุก่อนเลยค่ะ เสร็จแล้วก็แวะเติมพลังกันหน่อยนะคะ กองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะร้านที่น้องก้อยมาทานนะคะ มาทานสองรอบแล้วค่ะลาบเป็ดคือแซ่บสุดนะคะ แล้วก็สั่งต้มยำมาด้วยนะคะ เพราะว่าอยากซดน้ำค่ะ สั่งเป็นต้มยำรวมมิตรนะคะ ก็จะใส่หลายอย่างปนกันมาแบบนี้เลยค่ะ ส่วนลาบเป็ดนะคะ น้องก้อยก็จะสั่งแบบไม่เผ็ดนะคะ เพราะว่าเป็นคนไม่กินเผ็ดค่ะ รอบที่แล้วนะคะ เจ้าของร้านจัดเต็มมากค่ะ คือแซ่บสุดๆ กินไปร้องไห้ไปเลยนะคะ แล้วก็จะมีข้าวผัดค่ะ กินข้าวเสร็จก็แวะเติมพลังกันหน่อยค่ะทุกคนของข้าวเสร็จก็ต้องตามด้วยของหวานนะคะ หอมรอบถัดไปนะคะ รอบธันวาคมน้องก้อยขอจัดส่งรอบพฤศจิกายนให้เสร็จก่อนนะคะ หลังจากจัดส่งเสร็จแล้วน้องก้อยก็จะทำการปลูกให้เต็มเข่งที่ถอนออกไปก่อนค่ะ หลังจากที่ปลูกเสร็จแล้วนั่นแหละค่ะ ถึงจะรู้ว่ารอบธันวาคมเนี่ยจะมีขายทั้งหมดกี่กิโล ถึงจะเปิดจองได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเปิดจองวันไหนน้องก้อยจะแจ้งหน้าเพจล่วงหน้านะคะ พี่พี่ เอฟ ซี ท่านไหนที่สนใจอยากจะสั่งซื้อพันหอมนะคะ กดติดดาวที่เพจไว้ได้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาน้องก้อยโพสต์ค่ะ ที่สำคัญนะคะ ขอแจ้ง เอฟ ซี ทั้งใน YouTube ใน TikTok แล้วก็ใน ไอ จี นะคะ การสั่งจองพันหอมเนี่ยสามารถสั่งจองได้ช่องทางเดียวคือในแชทเพจร้อยล้านสมุนไพรเท่านั้นนะคะ ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ที่กดติดตามและกดแชร์ทุกคลิปเลยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย